สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มีหลายๆท่านนะครับผมอยากได้บอนที่ราคาไม่แพงมากนักนะครับ วันนี้แอดมิน วันนี้แอดมินจัดให้นะครับผม ทางฝั่งนี้นะครับเป็นฟอร์มกอและก็เป็นไม้ที่กำลังโตนะครับ สำหรับไม้บางตัวอย่างเช่นนาคินเทลลาดอันนี้ก็ลูกค้าสนใจหลายท่านอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าผมรอให้เขากัดสีให้เขาป้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยนำมาขายติดตามไว้เรื่อยๆนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าถ้าพร้อมแล้วจะนำมาขาย ส่วนวันนี้นะครับผมจะนำบอนสีอื่นๆนะครับที่ มีราคาประมาณ สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้นะครับผมให้ทุกท่านนั้นได้เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ มาดูราคากันเลยนะครับว่ามีกอไหนที่ถูกใจกับเอฟเอาเลยเด้อครับผม มาเริ่มต้นกันที่ตระแม่กุสุมานะครับสำหรับบอนสีแม่ตระกุสุมากระถางนี้นะครับ มีจำนวนอยู่ที่ สี่ห้า ต้น จะขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ วันนี้มีบอนสีสอพิญญาด้วยนะครับสำหรับบอนสีสอพิญญานั้นจะเป็นต้นที่โตกว่านะครับ อันนี้จะขายอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ รวมส่งนะครับ อันนี้ได้สี่ต้นแล้วก็พร้อมชุดหัวไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบตับผู้ชนะสิบทิศนะครับผมก็มีสองตัวนี้นะครับผมมานำเสนอมีสองร้อยห้าสิบกับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็จะรับไปเลี้ยงคู่กันกะ ลองพิจารณาดูเลยกันนะครับ มาชมบอนสีปีกกินรีกันนะครับสำหรับบอนสีปีกกินรีกระถางนี้นะครับ เป็นไม้พึ่งงอกขึ้นมานะครับผมและก็กำลังโตนะครับ กระถางนี้นะครับผมจะให้ราคาเบาๆสำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงโตนะครับ มีอยู่หกต้นนะครับผมทุกท่าน และก็มีหน่อแทงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ชอบราคาเบาๆ และก็ได้ชุดหัวไปด้วยนะครับสำหรับกระถางนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่กำลังสวยและก็ราคาไม่แพงมากนักครับผม มาชมบอนสีพญาพันวังกันต่อนะครับสำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้นะครับ ไม้กำลังโตนะครับผมเป็นไม้แยกหน่อนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้นะครับ มีห้าหกต้นนะครับผมทุกท่าน อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ราคาเบาๆไปเลี้ยงต่อเองเด้อครับผมมีกระถางนี้นะครับมาแบ่ง มาต่อกันที่บอนสีใบเรียวยาว อย่างเช่นบอนสีรณพัฒน์กันบ้างนะครับผมสำหรับบอนสีรณพัฒน์กระถางนี้นะครับมีห้าหกต้นนะครับ เป็นไม้หน่อที่กำลังโตนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ได้หลายต้นเหมือนกันนะครับห้าหกต้นเลยนะครับผม ต้นนี้เริ่มกัดสีเป็นสีชมพูมาแล้วนะครับ มาต่อกันที่บอนสีสีเบญจรงค์นะครับผมสำหรับบอนสีสีเบญจรงค์กระถางนี้มี ห้าหก ต้นนะครับ จะขายอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ รวมส่งนะครับผมต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่เริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับได้สี่ต้นใหญ่แล้วก็มีหน่อแทงขึ้นประมาณสองหน่อนะครับ อันนี้เป็นฟอร์มไซส์แม่พันธุ์เพียงแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะไม่เยอะนั่นเองนะครับผม มาถึงไม้พื้นใบสีแดงแล้วก็มีก้านดำกันบ้างนะครับสำหรับกระถางนี้คือบอนสีดาบขุนแผนนะครับมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมแต่ว่าเป็นต้นที่กำลังโตแล้วก็ เริ่มมีการกัดสีสวยแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผม สำหรับกระถางนี้มีหน่อเพียบเลยนะครับผม แล้วมาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีชมพูอย่างเช่นบอนสีฮกหลงกันบ้างนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงนั้นคนถามราคาไม่แพงมากนักมาอยู่เหมือนกันนะครับผม มีกรณีนะครับมานำเสนอวันนี้ก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม นี่ครับมีประมาณสิบต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับอันนี้ก็เป็นฟอร์มไม่สูงมากนักแต่ว่าเป็นต้นที่ ไล่กัดสีมาเริ่มสวยแล้วนะครับ แล้วมาส่งท้ายกันที่บอนสีดาบขุนแผนกระถางนี้นะครับมีประมาณเกือบเกือบสิบต้นนะครับผมแต่ว่าอาจจะได้ต้นที่ยังไม่แก่มากนักครับผมเนาะเป็นต้นอ่อนๆอยู่นะครับทางนี้จะให้ราคาพิเศษไปนะครับผมอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้ใครที่อยาก ได้บอนสีดาบขุนแผนไปเลี้ยงไปสะสมกะ มีกระถางนี้นะครับผม อันนี้ก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพียงแต่ว่าต้นเขายังไม่โตเต็มฟอร์มนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็มารับชมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีบอนสวยๆมาให้ทุกท่านนั้นได้ชมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ